โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำขนมเนยกรอบนะครับ ที่ให้พร้อมกับคลาสเรียนนี้นะครับ มาดูทีละชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวเตานะครับ อันนี้เป็นเตาทำขนมเนยกรอบนะ ตัวโครงนี่เป็นสแตนเลส ตัวกระทะเป็นเหล็กนะครับ ขนาดตามไซส์มาตรฐานที่ขายกันทั่วไปก็คือ สิบสี่คูณยี่สิบสอง นิ้วนะครับ จำนวนช่องทำขนม ยี่สิบสี่ ช่องนะฮะ ตัวโครงเตาตัวนี้ผมออกแบบมาเป็นพิเศษนะ เพื่อที่จะ ให้ความร้อนเนี่ยมันได้ทั่วกระทะนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วทางด้านขวาของเตาหรือตรงต้น ต้นวาล์วเนี่ย ตรงใกล้ๆวาล์วเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรายืดออกมาอีกนะ ทุกตัวที่ผมขายพร้อมกับชุดอุปกรณ์เนี่ย ผมจะเผาหน้ากระทะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนที่ซื้อไปเนี่ยก็สามารถที่จะทำขนมได้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องไปเผาอีกรอบก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหัววาล์วนะครับ วาล์วกับสายแก๊สนะ เอาใช้ต่อ ต่อเข้ากับเตากับถังแก๊สนะครับ เป็นวาล์วแรงดันต่ำนะครับ เป็นแรงดันต่ำ นะ แล้วก็สายพร้อมตัวล็อกให้สองตัวนะครับ มีพร้อม แล้วต่อไปก็ เป็น ตัวนี้เป็นปืนสำหรับจุดแก๊สนะครับ ไว้สำหรับจุดเตานะ ต่อไปก็ มีเกียงให้สองตัวนะครับ มันจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ยเราจะเอาไว้แคะขนมนะครับ เอาไว้แคะขนม ตัวใหญ่เนี่ย เราจะเอาไว้ปาดนะครับ เอาไว้ปาดขนม ปาดขนมนะ มาดูต่อไปชิ้นต่อไปก็จะเป็นกระบวยนะครับ นี่กระบวยสามนิ้วนะ เอาไว้ตักแป้งทำขนมนะ ตัวกระบวยนะครับ อ่า ต่อไปก็ พายนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้ทาเนยนะครับ ทาเนยทานม ก็มีอีกสองอันนะครับ อันนึง อันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องอันนี้เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่เนยนะครับ ผมเอาไว้ใช้ใส่เนยทำขนมนะ ส่วนไอ้ตัวนี้เอาไว้ใส่นมข้นหวานนะครับ ก็ อันนี้เป็น ตะกร้อนะครับ เอาไว้ผสมแป้งนะ ไว้ผสมแป้งนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะ ที่จะให้นะครับ ส่วนที่ต้องหาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็น หม้ออลูมิเนียม หม้อสเตนเลสอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นถังพลาสติก เอาไว้ผสมแป้งนะฮะ อันนี้ผมไม่สามารถที่จะส่งไปกับชุดได้ก็ ให้ให้นักเรียนเนี่ยไปหาเพิ่มเติมนะครับ อีกหนึ่งชิ้นก็ ก็น่าจะทำขนมได้แล้วนะครับ หาแค่หม้ออีกชิ้นเดียวนะครับ ก็ทำขนมได้แล้ว ต่อไปก็มีตัวนี้ฮะ แป้งทำขนมสำเร็จรูปให้นะครับ ตอนนี้ผมมีให้หก หกถุงด้วยกันนะครับ เรามีอันนี้ให้หกถุงนะ หกถุงหรือหกกิโลกรัมนะครับ โอเค สำหรับอุปกรณ์ที่มีให้ก็ประมาณนี้นะครับ